กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสหายคนเมือง channel หมดสุผู้สุคนนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องสหายคนเมือง channel นะครับ วันนี้เราก็ได้อยู่อีกตี้หนึ่งนะครับ ที่เราเคยถ่ายให้ FC พ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนได้รับชมที่หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่อัน ฝายป่ากล้วยนะครับ หรือว่าฝายบ้านทุ่งปงเรียนนะครับ ฝายอีกฝายหนึ่งนะครับ ที่เราอยากนำเสนอให้ FC พ่อแม่พี่น้องได้รับชมในความสวยงาม ของแม่น้ำตุ๋ย และภูเขา จุด ท่องเที่ยวในหมู่บ้านเรานะครับผม นี่ครับนี่เราก็อยู่ที่แป ตรงนี้ใครมาฮู้ทำไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำตุยนะครับนะ แม่น้ำตุยนี่ อุดมสมบูรณ์โดย ปลา หลากหลายชนิดนะครับ ทั้งปลาตองปลา นิลปลา ช่อนปลา เยอะมากนะครับ หลายปลานะครับ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะ เดี๋ยวเราอันเดินไปที่สะพานนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์เขาขับมานะครับ นี่เปิ่นบ่ได้ตัดหญ้านะครับ ถ้าเปิ่นตัดหญ้าตรงนี้นะครับ จะเป็นจุด แหล่งท่องเที่ยว ของหมู่บ้านได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นจุดที่ว่า ห้องว่าแลนด์มาร์กนะครับ แห่งหนึ่งของบ้านเฮานะครับเนาะบ้านหนองเรียนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับเนาะสะพาน เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ นี่ ครับ ตรงนี้ก็เขาห้องว่าห้วยโคกนะครับ บ้านเขาห้องว่าห้วยโคกนะครับ ตรง ข้างบนเนี่ยจะมีอ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำขนาดน้อยนะครับเนาะ อยู่ข้างบนนะครับ ไปครับตรงนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นภูเขา เป็นป่าใหญ่นะครับเนาะ เป็นพื้นที่รับผิดชอบของ สวนป่าแม่ทรายคำนะครับ ฝั่ง ดอยเปิ่นก็เป็น อำเภอเจหมนะครับ ครับ ถือว่าสวยงามนะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้เป๋นแม่น้ำตุ๋ยนะครับ เฮาได้ถ่ายหลายคลิปแล้วนะครับ แต่เฮาก็อยากนำเสนอความสวยความงามในหมู่บ้านเฮา หื้อ FC ได้ดูหลายๆ ครั้งนะครับ เผื่อใครแวะเวียนมา ผ่านมาทางบ้านทุ่งปงเรียนนะครับ ตี้จังหวัดลำปางนะครับ เชิญมาถ่ายรูป มาแวะเวียนความสวยความงามเลยนะครับ ธรรมชาติเป๋นสิ่งตี้สร้างขึ้นมาต๋ามธรรมชาติสวยงามนะครับ นี่ครับ ถ้าเฮาอยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้ถ่ายรูปนะครับ จะเห็นภูเขานะครับ ภูเขาตี้เรียงรายสลับซับซ้อนไปนะครับ ถ้าเอาต้นไม้ตรงนั้นออกนะครับ ตี้ว่าเป๋นต้นผักกระถิน ผักหนองนะออกนะครับ แล้วเขาช่วงตี้เขาปลูกนานะครับ เราถ่ายรูปออกไปนะครับ ตรงมุมตรงนี้นะครับ จะเป๋นมุมตี้สวยมากนะครับ นี่ครับ เฮาดูวิวชมวิวแบบ 360 องศาเลยนะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ข้ามดอยลูกนี้ไปกับอันบ้านข่านะครับ บ้านข่าหลวงนะครับ ตำบลบ้านข่านะครับ นี่เฮาเหมือนเฮาอยู่สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้คือตำบลบ้านเอี้ยมนะครับ พอข้ามสะพานไปคือตำบลบ้านข่านะครับ แต่ยังอยู่ในเขตความรับผิดชอบของอำเภอเมืองจังหวัดลำปางอยู่นะครับ แต่ก่อนแรกๆ นะครับ ตรงนี้ตี้เขามาทำฝายนะครับ ลง มันจะ พื้นที่มันจะโล่งครับ บ่มีหญ้านะครับ ตรงนี้ครับ เป๋นพื้นที่ตี้สวยมากนะครับ แล้วจะมีแคมป์ตรงนี้นะครับ มีแคมป์ แล้วมีห้องน้ำตรงนี้ เขาก็รื้อออกไปนะครับ ถ้าบ่รื้อออกไปเป๋นศาลามาพักผ่อนตรงนี้นะครับ มีห้องน้ำ มีอะไรอย่าง ถือว่าโอเคมากนะครับ แล้วตรงนี้ก็ทำหื้อมันโล่งๆ ครับ แล้วทำบันไดลงไปแล้ว แบบมาเล่นน้ำเล่นอะหยังตรงนี้ครับ นี่จะเป๋นเหมืองน้อยนะครับเนาะ ตี้ว่าอันเหมืองตี้คลองส่งน้ำตี้ว่าไปทำการเกษตร ทำไร่ทำนาของชาวบ้านครับ ตรงนี้ครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับเนี่ยครับ ถ้าเราทำให้มันโล่งๆตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ขายของมาท่องเที่ยวนะครับ มีแปมีอย่างตรงนี้โอ้โหสวยนะครับ มีแปล่องแปไปนะ ชม ให้ชมนาของชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านจะมีรายได้นะครับ โอเคครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสหายคนเมือง channel นะครับเราถ่ายคร่าวๆนะครับเราเคยถ่ายไว้หลายคลิปแล้ว กลัวพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน น่าเบื่อรำคาญนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ วันนี้ก็ขอ ลาก่อนนะครับ วันนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ